อ้าวแล้วผมฮุก
มาเล่นแทนไหมครับมาเล่นแทนไหมครับ
นะฮะ
เอาใครมาเนี่ยแล้ว
เล่นแทนไหมครับเอ้าเฮ้ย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 
เดี๋ยว
เฮ้ยของผมกลับก่อนของกลับก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โดนหมด
เฮ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ เดี๋ยวก่อน
ไปต่อไปต่อไปต่อ
อย่าเพิ่งสนุกสิเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวไปต่อ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน คนนั้นชื่ออะไรนะที่เคยคุยไว้อะไปยืนต่อดิยืนฝั่งนี้ยืนรอ
นี่
เฮ้ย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 
เกมเมื่อกี้เสมอครับเกมเมื่อกี้เสมอครับ
อ๋อเสมอเหรอครับ
นะฮะ
แหมเสียดายจริงเมื่อกี้ผมเกือบชนะแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรผมถือว่าต่อให้
อ๋อ อ่ะ แขนครับล้างแขน
โอเคฮะก็ เทพโอม
Targets eliminated.
อยู่ทางด้านบนครับ ฉากต่อสู้จะอยู่ทางด้านขวาครับ ใจเย่จะอยู่ทางด้านซ้ายหยิบมาเป็นสติกแล้วก็แวนการ์ดครับ เหมือนจะหยิบ มาตั้งแต่เกมแรกเลยครับสมตี้ไซมอน เดี๋ยวกันเดไคน่าออกมากักแบบนี้
Let's ride.
กลับตัวทันไหมครับ หรือจะยังไง
Let's get the job done.
ถ้าจะแก้ก็ต้องแก้ตั้งแต่ พิกนี้แหละฮะไม่งั้นจะโควต้าที่เหลือจะมาไม่ทัน
Today is a good day to die.
แต่ ถ้าหยิบมา
Want to be friends with Aldor?
แก้แล้วแก้ไม่ได้ผล มาแล้วครับหยิบอูดอมารอเบรกทันทีครับ เล่นก็แบบรู้แก้วกันดีครับหยิบอูดอมารอเบรกแล้วหยิบกริมหยิบมาปรับครับอ้าวมาเวนมาครับ มาเวนมาครับจังหวะนี้ตัวสุดท้ายเบรกไหมเชดไหมเขาหยิบอูดอมารอแล้วครับ ต้องเผยแผนก่อน ครับในเกมแรก
Let's get the job done.
หยิบมาเป็นเบรกครับ แม้ว่าจะมีอูดอรออยู่แต่ไม่มีทางเลือกครับ หยิบมาเวนมาขวางแวนการ์ดไว้ด้วยครับมั่นใจว่าสามารถจัดการกับสตาติกได้ครับ แม้ว่า damage จะเหมือนจะยังมองไม่เห็นเลยครับว่า damage ที่ฝ่าแถวหน้าเข้าไปจะเป็นใครครับก็ต้องหวังกับตัวมาเวนเองด้วยครับมาเวนกับเดไคน่าอย่างงี้ก็ต้องฝากให้เบรกจัดการได้นานที่สุดครับ แล้วตัวสุดท้ายหยิบมาเป็นเชดครับหวังจะเก็บเกมแรกไปให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดเลยครับใช้โควต้าเชดกับปาร์ตี้ไซมอนแบบนี้ต้องชนะเท่านั้นครับ ไปครับตอนนี้เกมเริ่มแล้วครับกด buff กันไปครับและทางฝั่งแวนการ์ดโดนเคลือบไปแล้วฮะ เบรกโดดไปได้แบบสวยงามครับกำลังจะสะบัดเรียบร้อยเลยฮะเฮกไม่ทันวันนี้เบรกล่วงไปแล้วเช่นกันครับแต่ก็ทำหน้าที่ของเขาได้สมบูรณ์แล้วเดไซมอนกดใช้มาแล้วมาเว้นฉีดมาอัพปูดอัพปูดอัพปูดแวนการ์ดกดแปลงร่างกันมาสตาติกยังไม่ล่วงครับสตาติกยังไม่ล่วงแต่แวนการ์ดเกือบจะล่วงแล้วยังไงเดไคน่ากดใช้ถ้าไม่ตายหลบเฉดไปได้ครับจังหวะนี้ แล้วก็อุดรฉีดมาเฉดแต่ไม่ตายอีกซะอย่างนั้นครับโดนแล้วยังไงเดไคน่าแว้นไปเจอเฉดหรือเปล่าเฉดอยู่ตรงกลางแล้วสตาติกเวฟมาแต่วันนี้ล่วงไป2เลยครับเหลือกินตัวเดียวสับหน้ามาโดนใครโดนแวนการ์ดซะอย่างนั้นตัว damage ซะด้วยไงเหลือกินตัวเดียวจะฮิวตัวเองฟื้นขึ้นมาหรือเปล่าแต่ตัวมันเยอะเหลือเกินครับจังหวะนี้คุณใจแย่เรียบร้อยฮะ นำไปก่อนครับเกมแรก
ไปครับ ครับเกมแรกครับคุณใจเย่ครับนำ 1-0 ครับ
ต้องบอกว่าเกมแรกของเซตแรก
ใช่ครับ เมื่อกี้อูดอฉีดไม่ติดคลิ เดไคน่าเลยยังรอดไปได้ครับ
แต่บินกลับไปก็เจอเฉดอะเสือป่าจระเข้อะด้านหลังก็อูดอใช่ป่ะ ด้านหน้าก็ไซมอนนะเอ้ยขออภัยครับ ด้านหลังก็
Targets eliminated.
ด้านหน้าก็เฉดฮะ มาเลยฮะ แต่ต้องบอกว่าโควต้าที่ทางฝั่งคุณใจเย่ใช้ไปเนี่ย หมดแม็กอะจริงๆ
หมดแล้วครับหมดสิ้นซึ่งทุกสิ่งครับ
เดี๋ยวมาดูเกม2กันต่อ คู่กลับด้วยครับคู่กลับด้วย แวนการ์ดกับซาติครับ
Let's get the job done.
เกมนี้หยิบมาเป็นเดไคน่าครับ แล้วก็เบรกกับ วินเซนต์ฮะ เหมือนกันเลยครับเหมือนกันจริงๆฮะ ว้าวว้าวหยิบมาเป็นอบิสครับ ไม่มีหรอกมาวงมาเวนดูนี่ครับดูอบิสแต่เกมนี้ยังไม่มีกลิมนะ
เอาแล้วไปนาวแล้วครับ
ว้าวกิสโมฮะ
กิฟโมครับ ถูกเลือกมานี่เป็นครั้งที่2ครั้งที่3ในการแข่งครั้งนี้เท่านั้นเองครับ
ครับผม เป็นตัวบอมแถวหลังได้ครับแล้วก็สร้างความเสียหายแบบกระจายกระจายน่าจะช่วยเบรกทำอะไรได้บ้างครับ ตายกันไปครับเบรกวินไปแล้วครับโดนด้านหลังครับโมโต้ทางฝั่งคุณเทพโอมก็มาจัดเต็มอยู่แล้วฮะตรงนี้อ้าวแล้วเนี่ยครับล่วงเร็วเลยครับเบรกแล้วเชฟบินไปสับครับแล้วกิสโม่ลงนิวเคลียร์มาล่วงไปแล้วครับเชฟตกตัวที่2ครับเดคน่าพยายามจะแว้นหลบไปมานี่ก็ได้ครับมาเอาบินก็ได้แล้วสับเอาบินล่วงไปตัวที่3ยังไงครับ แวนการ์ดแปลงร่างมาอีกครับจะรอดเหรอตัวที่4ตัวแม่ตัวสุดท้ายตัวที่5ครับโอ้โห
โอ้โห
แรมเพจครับ1เก็บ5ครับ
แรมเพจ
ใส่หมดแม็กกันทั้งคู่ครับเกมแรก จำง่ายเลยฮะทีนี้จำง่ายเลยครับคือหมดแม็กกันทั้งคู่เลยฮะไซมอนเชดฮะ
เอาละครับอันนี้เข้าสู่เกม3ของ เซตแรกนะฮะ ปิดจอหน่อยครับ ปิดจอปิดเสียงเรียบร้อยแล้วครับ
โอเคฮะ
คนกันตั้งแต่เกมแรก
ฮะ เซตแรกนี่ ต้องตัดสินถึงดีกาเลยครับ แต่คือ หายไปหลักๆก็ตี ไซมอนเชดนั่นแหละฮะนะฮะตัวที่เหลือก็เป็นตีแก้ทางไซมอนเชดนั่นก็คือวินเซนต์กับเบคนะฮะจำง่ายมากฮะ ตัวเลือกก็มีอยู่อีกประมาณสัก 2-3 ตี้ครับหยิบใช้ได้ตามสะดวก จะหยิบอะไรมาเท่านั้นแหละ ดูครับ
เอาละครับเปิดจอครับเปิดจอเปิดเสียง
เหมือนกันเลยฮะ
ใจตรงกันจริงๆ
หยิบบูมบาเทอร์มากะว่าแก้ทางตัวที่โดดเข้ามาฮะเป็นไอโอนาและในขณะเดียวกันทางฝั่งนู้นก็ เฟรย่ามาครับ เดี๋ยวดูครับว่าไอโอนาครับกับอบิสขออภัยครับอบิสกับบูมบาเทอร์ครับที่สร้างความเสียหายได้ดีกว่ากันอาเทน่าทั้งสองฝ่ายต่างแยกกันแต่ไม่แน่อาจจะเป็นเฟรย่าก็ได้ครับที่เป็นตัวตัดสินเกมเกมนี้ ร่วมกันทั้งคู่ครับเคออสของทั้งสองฝ่ายและเป็นอาเทน่าของทางฝั่งเทพอมได้จ้วงออกมาก่อนครับเคออสจะล่วงหรือไม่ครับไม่ล่วงครับกระเด็นไปด้านหลังและอาเทน่าของทางฝั่งคุณใจเย่ออกมาบ้างครับจ้วงใส่เคออสเหมือนกันก็ไม่ล่วงเหมือนกันครับกระเด็นไปด้านหลังเหมือนกันไอโอน่าครอบมาก่อนครับป้าบเข้าให้แล้วเฟรย่าซ้ำมาครับป้าบป้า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 บหนักมากครับเอาอะมาไอโอน่าเคาะบ้างเหมือนกันครับเคาะหน้าเข้าให้ครับจังหวะนี้อาพิษเผยของแล้วครับโอ้โหปอมเต็มหน้าเหมือนกันต่างฝ่ายต่างเจ็บกันทั้งคู่เคออสซ้ำมาจังหวะนี้เฟรย่าโดนเข้าไปยังไงครับล่วงไปแล้วอาพิษทำหน้าที่ได้ดีกว่าจังหวะนี้เจ็บหนักทั้งคู่ยังไงใครจะลงแต่เป็นทางฝั่งคุณใจเย่ครับเคลียร์หมดไปฮะ
ร่วงครับ ไม่ร่วงครับ โอ้โห ใจเย่ครับโอ้โหเซตแรกครับเอาไปก่อนครับ2-1ครับ เอาละครับเป็น เหมือนเดิมนะครับคุณเทพโอมอยู่หน้าจอด้านบนครับคุณใจเย่อยู่หน้าจอด้านล่างครับนำไปก่อน1เซตแล้วนะฮะถ้าเซตนี้คุณใจเย่ที่หน้าจอด้านล่างชนะ อันนี้แน่นอนครับ 100,000 บาทครับ
หยิบเคออสอาเทน่ามาเหมือนกันทั้งคู่เลยครับ เอายังเทพโอมยังไม่หยิบปะล่ะนะฮะ ไม่ครับหยิบเป็นเดคน่ามาก่อน มาเป็นอาเทน่าแน่นอนครับเรียบร้อยเคออสอาเทน่าครับ ตีที่ตัดสินกันในเซตสุดท้ายเกมสุดท้ายของเซตที่แล้วฮะ มาครับเหมือนเดิมเลยครับไอโอน่ากับเฟรย่า เล่นกันด้วยตีมาตรฐานฮะ เกมนี้นี่ต้องบอกว่าใครได้ไปนี่เซตนี้อาจจะอยู่ในมือเลยครับ หยิบมาครับเป็น เด็กก้อนครับอับบิสแล้วก็ เดไคน่าครับ เกมนี้ทางฝั่งคุณ ใจเย่จะไม่มีเดไคน่า หรือเปล่าครับเปลี่ยนอบิสออกแล้ว เลื่อนมาที่หน้าเดไคน่า เลื่อนกลับไปที่แถวอบิส เลื่อนกลับมา
เอา
ที่อบิส หรือจะหยิบเดไคน่าอบิสจนได้ฮะ
เจอไหมเจอเอาบิสครับ
โอเคครับ ตัดสินใจเลือกอยู่นานครับว่าตัวกลางจะเป็นอะไรมาดูกันครับ นี่เกมเริ่มขึ้นแล้วครับเคออส ที่มีเดกอนกับเคออสที่ไม่มีเดกอนครับแต่ด้านหน้าด้านข้างมีอาเทนากันทั้งคู่สาด skill กันไปครับสาด skill ไปเรื่อยๆเคออสของทางฝั่งกรุงเทพผมได้ออกอาวุธมาก่อนด้านหลังเนี่ยมี backup อยู่นะฮะใจเย่อยู่ทางด้านซ้ายครับโดนสาด skill หนักๆไปเหมือนกันจาก wave ของทางฝั่งอาบิสอาเทนาของทางฝั่งเจเย่ออกอาวุธแล้วเหมือนกันเดกอนแปลงร่างครับสำหรับคุณเทพโอม skill กันไปครับตอนนี้อาเทนาของทางฝั่งใจโอ้ไม่ใช่ครับเป็นเฟรย่าออกอาวุธมาก่อนโดน3ตัวเต็มๆครับเดกอนโดนลูกหลงไปด้วยในจังหวะนี้อาเทนาจ้วงใส่ไอโอนาแล้วไม่ตายครับเหลืออีกนิดเดียวเท่านั้นแล้วยังไงเกียร์ออสมาจังหวะนี้ไม่โดนครับแล้วโค้งมาได้พอดีเดกอนจะตายหรือเปล่าจังหวะนี้โดนคอหน้าไปแล้วร่วงไปหมดเลยร่วงทั้งแผงครับจังหวะนี้เกือบตายกันหมดอาบิสมาตามอีกครับอาบิสของทางฝั่งคุณเทพโอมไม่ได้ออกอาวุธเหมือนกันจะหมดดีไหมแล้วเว้มาตรงนี้เกือบตายกันหมดวัดกันที่ไอโอนโอ้แล้วอาบิสเก็บไป 2เก็บไป2เก็บเกตได้ยังไงครับฟื้นกลับมาได้เลือดกลับมาไม่พอครับจะแยกเก็บเซตนี้ไปได้ครับ
ตายครับ โดน อ้อ เซฟ 2 ตัว
เกือบเหมือนกันนะ
ใจเย่ครับนำไป 1-0 ครับในเซตที่ 2 ครับ อันนี้เป็น match point เป็น tournament point
ครับ
เป็น tournament point ครับของคุณใจเย่นะครับ
โควต้าเหลืออยู่ลืมเลยครับ ใช้ตี้เคออสเจอกันแบบนี้ อาจจะวัดกันที่ไซมอนกับเชนหรือเปล่า หยิบ ตาติกมาขู่เลยครับ คือหยิบแวนการ์ดมาก็โควต้าก็ไม่มีผลอะไรนะเพราะตี้แรกมันเป็นเคออสไปแล้วครับต่างฝ่ายต่างเก็บแวนการ์ดมาไว้เพื่อเกมนี้เลยครับ เอาอาวุธออกมาเจอกันนะ แต่ทางฝั่งคุณใจเย่เนี่ยจะเป็นฝ่ายพลิกทีหลังถูกป่ะเพราะฉะนั้นเขาจะต้องหยิบ2ตัวแก้ทางสุดท้ายมาก่อน เนี่ยฮะ คือไม่ว่าทางฝั่งคุณเทพโอมจะหยิบเฉดหรือไม่หยิบเฉด ก็ต้องหยิบมาครับก็ต้องหยิบตัวแก้ทางมาเนี่ยครับเป็นภาพบังคับ กลับไปหาคุณเทพโอมครับว่าใช้หรือไม่ใช้ หยิบเป็นจูมามาครับหลบครับหลบ
ไม่ใช่ครับ
แต่โดยรวมตี้ก็ยังดูได้เปรียบอยู่นะฮะ จากลำดับการดราฟเลยครับ เอาละครับตอนนี้สาด skill ใส่กันอยู่เป็นตี้ที่คล้ายกันทั้งคู่ครับรอบตัดสินในเกมนี้ ทางฝั่งคุณเทพโอมไม่มีโควต้าเหลือแล้วฮะต้องชนะให้ได้ครับ สาด skill กันไปครับสาดเอาไว้ครับสาติกกำลังจะร่วงทั้งสองทีมเลยโดน stun เอาไว้เหมือนกันแต่เลือดของทางฝั่งคุณเตเย่ตาติกกำลังจะร่วงไปครับโดนเบอร์มานาไปอีกครับแวนการ์ดกับโบโต้แวนไปด้านหลังครับไซมอนของทางกรุงเทพโอมได้ออกอาวุธมาแล้วอูดอฉีดไปด้านหลังไงครับล่วงไปหรือเปล่าไม่เห็นครับหน้าจอมันหลุดอยู่น่าจะล่วงไปนะครับไม่เห็นมันไม่น่าจะมีชีวิตแล้วครับอูดอใกล้ตายเหมือนกันเหลือ skill ของไซมอนนี้ที่เอาแล้วโดนกวาดไปหมู่ไซคนหายไปเลย3ตัวยังไงครับจังหวะนี้แวนการ์ดแปลงร่างมาซ้ำจะล่วงไปถึงหัวใจเดินฝ่าเข้ามาตับหน้าไซมอนเจอตับแกอีกครับเจ๊งเลยครับงานนี้ไซมอนเดินเข้ามาเอาทางฝั่งเอาล่วงเหมือนกันนะ
และ ไปเป็นใจเย่ครับ
โอ้โหบูมบาเทอร์ครับถ้าไม่ตาย
ครับ 100,000 บาทครับคุณใจเย่ครับ
โอ้โห
เย้ 100,000 บาทแตกแล้ว ว้าว